เจ้าเอ๋ยลัตนาน้อผู้ลำหลอกแต่งก่อนน้อเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลน้อละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำใจทำปูเอ๋ยหมอลำใจทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ทานเอ๋ยออสิลำโนละแม่นลงไว้ สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขโนละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเต็ง รวย
<laughs> เต็มเลยว่ายาย
รวยสินะรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
รอบเดียวเหรอ
เอาอีก เอาอีก เอาอีก
รอบเดียวเหรอ รอบเดียวน้ำมันรอบเดียว ของป้านาสามวัน นี่นี่คุยกันของป้านาอีกสามวันหลัง
มาแม่ขอรูปทำหน้าปกนะยิ้มแดงหนึ่งสอง
โอ้ยการบังคับ
ยิ้มไปก็ไม่มีประโยชน์แบดบังแม่บัง
เออสม
ขนมใครอ่ะ
น้องน้ำมนต์รอรับนะครับ รับรางวัลค่าขนมมา
รับทรัพย์รับทรัพย์
โอ้โห ลำเพลงเดียวห้าร้อยสุดยอดเลย
ขอบคุณ ขอบคุณ เอฟ ซี หน่อย ครับ เอฟ ซี ไหนไม่รู้
ที่ไหน
นกเพื่อนย่าจะชี้เปล่า
นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นเนาะ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้คงจะจบเพียงนี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับ ที ซี Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ